ช่างแต่งหน้านี่คือระดับตัวท็อปของประเทศเลยนะคะ คิวทองสุดๆค่ะ
อืม
ขอต้อนรับพี่ป้อมวินิจค่ะ มีแบรนด์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เป็น Creative Director โอ้โห
ใช่ ตอนที่ยังเป็นช่างตัวเล็กๆอ่ะ
อืมอืม
ก่อนหน้านี้เราก็เห็นแบบเออแบรนด์ที่เป็นแบบมี makeup ระดับโลกเป็น Creative Director
อืม ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาวันเนี้ยเอ้ยเราก็ได้แบบอยู่ในจุดนั้นด้วย
อืมอืมอืม
ขอใช้คำว่าอนุญาตให้เราแบบร่วมพัฒนาสูตรต่างๆก็เลยได้มาเป็นแป้งตัวนี้ที่แบบ
อ๋อ
ค่อนข้างตอบโจทย์เลย
เออ
อืม
แป้งตลับเนี้ยมันทำหน้าที่แทนผิวที่สองของเรา
อ่า
เออ
ผิวจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา แป้งเนี่ยจะต้องสามารถแบบปกปิดได้
ฮะ ฮะ
ค่ะ
จะต้องปกปิดได้อย่างบางเบา หรือว่าจะปกปิดได้แบบปัญหาทุกอย่างคือหายหมดเลยแต่ยังดูเป็นผิวอยู่
เออ อ่
และที่สำคัญ
อืม
า
คือหัวใจหลักๆของการทำแป้งที่ดีน่ะต้องคุมมัน
อ
อ่า
ื ม
กันแดด
เออ
เออ
และบำรุงผิว
อ่
นี
นะครับแล้วก็
่ไง
า
เวลาสมมุติว่าใครใช้เนี่ยจะต้องแบบสวยโดยเหมือนแบบ มีช่างแต่งหน้ามืออาชีพมารองพื้นให้เรา คืออันนี้เราก็ต้องคิดไว้ให้ผู้ใช้ได้ใช้ได้ง่ายตัวนี้
อ๋อ ค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาออกรายการนี้โดยที่แบบว่าให้เห็นถึงปัญหา เพราะว่าอย่างที่บอก
เออน้องมีปัญหาจริงๆกับผิวเนาะ
เออ
ถูกต้องก็ต้องมีตัวช่วยที่มันจะสามารถแบบแก้ปัญหา
อืมอืมอืม
ฮะ
แก้ปัญหาไม่เท่าไหร่ มันจะต้องเป็นแป้งที่สามารถแบบใช้ได้ทุกวันโดยที่ไม่ทำร้ายผิว
อืม
พี่ป้อมต้องการตัวเนื้อแป้งที่มีส่วนผสมที่บำรุงผิวมากที่สุดเขาก็ตอบโจทย์ได้นะครับใช้เพื่อปกปิดใช้เพื่อความสวยยังเหมือนแบบว่าเรามีสกินแคร์เนี่ยแปะอยู่บนหน้าเราทั้งวัน
ค่ะ เออ อ๋
เออ
ทำงานได้ตลอดยาวนานก็
อ เออ
แต้มไปก่อนบางๆให้ทั่วใบหน้า
นี่เราคือไม่ต้องแบบว่าใช้นงใช้น้ำอะไรเลยใช่ไหมพี่ป้อม
ก็ไม่ต้องเลยเพราะว่าไอตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันมีส่วนผสมของสารบำรุงผิวค่อนข้างแบบเยอะมาก แล้วก็ในส่วนผสมของแป้งนะครับ
อืม
มีส่วนผสมของสารกันแดดนะครับ เอส พี เอฟ มากถึง สามสิบ บวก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 แป้งตัวนี้เป็นสารกันแดดที่สกัดจากธรรมชาติ
อืม เออนี่เห็นแล้วนะเนี่ยเนาะแล้วไม่ต้อง
ก็ดูจางลง
เออแล้วก็ไม่ต้องทำแรงด้วยนะเออ
แค่บางๆเนี่ยแค่นี้ก็ปกปิดเลยนะครับ
อืม
การปกปิดเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการกระจายเม็ดสีเพื่อช่วยพรางเรื่องริ้วรอยตัวนี้นะครับทำให้แบบว่า มันไม่ต้องหนา
เออ
ลองดูอันเนี้ย
อืม
เนี่ย
ลองดูหน้าสองฝั่งนะครับตัวนี้
เออเออ
จะเห็นได้เลยว่ามันเนียน
อืมอืม
อ่าเสร็จแล้วเราก็ลงประมาณนี้นะครับ บางๆ
ทำไมชื่อรันอ่ะ
มาจากคำว่ากล้วยไม้แล้วก็ในเนื้อแป้งมันก็มีส่วนสารสกัดจากดอกกล้วยไม้ด้วยใช่มันแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาแต้มเฉพาะจุด
อ้าวเหรอ
จะใช้พู่กันก็ได้ อันนี้เขาเรียกการบิวค่อยๆบิวเนื้อแป้งที่มันจะเพิ่มการปกปิด มันมี ส่วนผสมของ astaxanthin นะครับจะช่วยในเรื่องอการยับยั้งเรื่องเม็ดสีนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการใช้แป้งรัน Original Plus ตัวเดียวในการปกปิดทั้งใบหน้า
โอ้โห
อื
ตัวนี้
ม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ
ค่ะ
ฉ่ำติดทนทั้งวัน บอกเลยแป้งรัน Original Plus นะครับ แค่ตบก็สวยครับ at รัน Cosmetic นะครับหรือ
อืม
search ใน Google ได้เลยคำว่าแป้งรันก็เจอเลย
อืม โอเค
อืม
สามสีนะครับแป้งรันแค่ตบก็สวยฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ อ้าว
อื ม